สวัสดีค่ะ แม่หมอเอ๋ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Magic of Love Tarot เวทมนต์แห่งรัก ศาสตร์แห่งการดูดวงด้วยไพ่ทาโร่และไพ่ Oracle แม่หมอกราบขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยนะคะสำหรับทุกๆกำลังใจในการกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดแชร์ และทุกคอมเมนต์ที่มีปฏิสัมพันธ์กับทางช่อง การดูดวงโดยรวม คำทำนายอาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือคำทำนายอาจจะสลับกลับฝั่งกันได้ระหว่างตัวตนของคุณและเขาแม่หมอก็อยากให้เพื่อนๆ รับฟังรับเอาแต่ข้อความที่ดีๆ เก็บเอาแต่พลังงานบวกๆกลับไปเท่านั้น หากฟังสิ่งใดแล้วเครียดคิดมากไม่ดีต่อใจ ก็ไม่ต้องนำกลับไปนะคะ แม่หมอรับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ หากใครสนใจคำทำนายเฉพาะบุคคลอย่างแม่นยำ ก็ติดต่อแม่หมอได้ทางไลน์ กดคำว่าเพิ่มเติมใต้คลิป จะเจอรายละเอียดในการแอดไลน์หาแม่หมอ สำหรับวันนี้แม่หมอจะทำคลิป Random for You หัวข้อเรื่อง ในวันที่คุณเงียบไป อาการเขาเป็นอย่างไร วันนี้ใช้ไพ่ชุด Impressionist Tarot และ Crystal Angels Oracle คลิป Random เพื่อนๆไม่ต้องเลือกกองไพ่นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์แรงดึงดูดของจักรวาลดลจิตดลใจ ดึงดูดนำพาให้คุณกดเข้ามาฟังคลิปคลิปนี้ไม่มีอะไรบังเอิญ คำทำนายทุกคำของแม่หมอเป็นของคุณ ก่อนอื่นเรามาดูธาตุราศีและข้อมูลที่ไพ่จะบอกเพิ่มเติม อาจเป็นวันเกิดเดือนเกิด อายุของคุณและเขา หรือเป็นเลขท้ายเบอร์โทรศัพท์ ทะเบียนรถ บ้านเลขที่ หากใครมีข้อมูลที่ตรงในส่วนนี้ เป็นไปได้ว่าคำทำนายจะตรงกับเรื่องราวของคุณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นได้ ธาตุดิน ราศีมังกร พฤษภกัน ธาตุน้ำ ราศีมีน กรกฎ พิจิก และธาตุลม ราศีกุม เมถุน ตุล ตัวเลขที่เกี่ยวข้อง เลขหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด สิบ สิบหก หกสิบเอ็ด สิบแปด แปดสิบเอ็ด สิบเก้า เก้าสิบเอ็ด ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด สิบสอง และห้าสิบห้า วันที่เกี่ยวข้อง วันจันทร์ วันพุธ วันพฤหัส วันศุกร์ และวันอาทิตย์ Random for You ในวันที่คุณเงียบไป อาการเขาเป็นอย่างไร The Hangman ในวันที่คุณเงียบไป อาการของเขา เครียดคิดมาก วิตกกังวล กินไม่ได้นอนไม่หลับ ในความเงียบของคุณ ยิ่งทำให้เขาชัดเจน ว่าเขาเนี่ย อยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีคุณ คุณมีอิทธิพลมีผลต่อความรู้สึกนึกคิดของเขาอย่างมาก ไพ่ The Hangman สำหรับนี้เป็นเงาสะท้อน คลิปนี้เป็นพลังงานคู่แท้และคู่แท้ทางจิตวิญญาณ การนิ่งเงียบไปของคุณทำให้เขาตระหนักคิดทบทวน ถึงเหตุการณ์เรื่องราวในอดีตที่ผ่านมา ยิ่งคุณเงียบไปนานเท่าไหร่ เขายิ่งรู้สึกทุกข์ทรมานจิตใจมากขึ้นเท่านั้น The Tower ในวันที่คุณเงียบไป เขารู้สึกเหมือนหัวใจพังทลาย เกิดการเปลี่ยนแปลง ต่อหัวใจเขาต่อพลังงานของเขาอย่างมาก เมื่อคุณเงียบไป คนคนนี้ เขาอยากที่จะติดต่อสื่อสารอยากทักทายมาหาคุณในทันที ความรู้สึกของเขาเป็นเช่นนั้น ไม่อยากที่จะให้คุณเงียบหายไป ไม่อยากรอคอย เครียดคิดมากทุกข์ใจ อยากจะง้อคุณ อยากจะทักทายหาคุณอย่างรวดเร็ว Ten of Pentacles ในวันที่คุณเงียบไป อาการของคนคนนี้ เขายิ่งมั่นใจแน่ใจว่าคุณเป็นคนสำคัญต่อใจ เห็นคุณค่า รู้แล้วว่าการที่ไม่มีคุณ เขาโหยหา เขาอ่อนไหวอ่อนแอ เขาอยากที่จะเข้าหาคุณ แสดงออกความรู้สึกที่ชัดเจนให้คุณรู้ ว่าการเงียบไปมีผลมีอิทธิพลต่อหัวใจเขา คนคนนี้เขามองคุณดีมากๆ ยิ่งคุณเงียบหายไป เขายิ่งเห็นคุณค่าในตัวของคุณ Two of Cups พลังงานเขากับคุณเป็นคู่แท้กัน เขาไม่มีทางยอมปล่อยคุณ ไม่มีวันยอมสูญเสียคุณไปได้ ในวันที่คุณเงียบไปอาการของเขา เขาเนี่ยวางแผนทุกอย่างที่จะกลับมาพัฒนาความสัมพันธ์ ให้ได้เคียงข้างครองคู่ อยากจริงจัง เป็นครอบครัว เป็นคู่ชีวิต คุณกับคนคนนี้เป็นคู่แท้ มีสัญญาร่วมกันมาตั้งแต่อดีต ในวันที่เงียบไปต่างคนต่างคิดถึงกัน ต่างคนต่างยังรักกัน ยังไม่มีใครเข้ามาแทรกแซงพลังงานของคุณและเขา ไม่มีใครมาแยกจากพรากจาก ความรู้สึกคิดถึง ความรู้สึกโหยหาถึงกันและกันได้ พลังงานคลิปนี้ ไม่ว่าเขาจะไม่เปิดเผย นิ่งเงียบ เย็นชา แต่ให้รู้เอาไว้เลยว่าเป็นพลังงานของคนที่รักคุณและคุณก็รักเขา เป็นความรักที่เท่าเทียมกัน ต่างฝ่ายต่างรักกันไม่ใช่การรักฝ่ายเดียว Five of Swords ในวันที่คุณเงียบไป คนคนนี้คิดมาก ชั่งใจ กล้ากล้ากลัวกลัว เขายังไม่กล้าติดต่อสื่อสาร ถึงแม้หัวใจเขาอยากจะพูดคุยกับคุณอย่างมากมาย อยากจะรีบติดต่อกลับมาทักทายหา แต่เขาก็ยังไม่ได้ทำในทันที เพราะเขากลัวว่าถ้าหากมีเหตุการณ์เรื่องราวที่คุณโกรธเขา น้อยใจเขา ปล่อยให้เวลายาวนานกว่านี้ ให้อารมณ์คุณสงบลง ให้พลังงานคุณดีขึ้น เขาจึงจะกล้าติดต่อสื่อสารกลับมา อาจมีช่วงที่เงียบหายเงียบห่าง อาจมีช่วงที่เหมือนว่าเขาไม่ได้มี take action อันใด The Fool สถานการณ์ที่คุณกับเขา มีเรื่องไม่เข้าใจ หรือทะเลาะขัดแย้งกัน อันเป็นสาเหตุที่คุณเงียบไป สาเหตุนั้น ที่ทำให้คุณสองคนมีความขัดแย้ง เขาจะไปแก้ไขทุกปัญหาที่เกิดขึ้น ปัญหาที่ทำให้คุณตัดสินใจเงียบไป และคนคนนี้จะทำสำเร็จ ไม่ว่าปัญหานั้นจะต้องใช้ความพยายามมากแค่ไหน หรือต้องรอคอยกันในเวลายาวนานเพียงใด เขาไม่ยอมแพ้ เขาจะทำทุกอย่างให้ปัญหานั้นจบสิ้น เพื่อจะได้กลับมาหาคุณ The Moon ในวันที่คุณเงียบไป เขาคิดถึงคุณหนักมาก คิดถึงจนนอนไม่หลับ ต้องลุกขึ้นมามองดูพระจันทร์ อธิษฐานต่อพระจันทร์ ฝากความรัก ฝากความคิดถึง ส่งถึงคุณ Six of Cups ในวันที่คุณเงียบไป อาการเขาหนักหนาสาหัส เขาไม่สามารถอยู่ที่เดิมกอดเก็บความนิ่งเงียบได้ คนคนนี้จะเป็นฝ่ายง้อคุณติดต่อสื่อสารหาคุณ จะมีการย้อนคืนกลับมา เพื่อพัฒนาความสัมพันธ์และไปต่อ พลังงานเขาเป็นคนเก่าๆ อาจเป็นคนคุยเก่า แฟนเก่า เพื่อนเก่า และไพ่ใบนี้คุณสองคนเป็นคู่จากอดีตชาติ มีความผูกพันกันในระดับลึกถึงจิตวิญญาณ ความเงียบไม่มีผลอันใด เพราะคุณสองคนสามารถสื่อสารถึงกันผ่านทางจิตวิญญาณได้ King of Pentacles คนคนนี้มีหัวใจรักที่หนักแน่น เป็นคนรักใครยาก แต่ถ้าหากรักแล้ว ยากเหลือเกินที่จะแปลเปลี่ยนหัวใจ ข้างหลังเขาเนี่ยมีผู้หญิงอยู่มากมาย เขาหันหลังให้เขาไม่สนใจ มือเขาไม่ว่างแล้ว ไม้ที่เขาถืออยู่เนี่ย คือคุณเจ้าของหัวใจหนึ่งเดียวในหัวใจ ต่อให้นิ่งเงียบไป ต่อให้ห่างเหินห่างไกล ก็ไม่มีใครมาแทนที่คุณในหัวใจของเขาได้ คนคนนี้เป็นคนที่ร่ำรวยมั่งคั่ง มีการเงินที่ดีมากๆ เขารอเพียงคุณ คุณเหมาะสมคู่ควร กับการถูกรักและการได้รับการปฏิบัติที่ดี เขาอยากจริงจังในความสัมพันธ์ อยากที่จะลงทุน ลงทุนในเรื่องเวลา ลงทุนในเรื่องความรัก และลงทุนเกี่ยวกับทรัพย์สินเงินทอง อยากทำให้คุณเป็นสุดที่รัก เมื่อคุณเงียบหายไป จึงได้รู้แล้วว่า ในอดีตที่ผ่านมา เขาเนี่ยไม่เคยปฏิบัติดีกับคุณเลย ยิ่งทำให้เขาอยากได้รับโอกาส อยากแก้ไขทุกสิ่งทุกอย่าง อยากทำเพื่อคุณและความรักครั้งนี้ Page of Pentacles ถ้าคุณเงียบไป คนคนนี้เขาจะส่องคุณหนักมาก ส่องตลอดเวลา ส่องทุกช่องทางที่เขาสามารถมองเห็นได้ ส่องอย่างละเอียด ดูว่าใครกดหัวใจ ดูว่าใครคอมเมนต์อะไรเกี่ยวกับคุณ ยิ่งเขาส่องคุณ เขายิ่งคิดถึงคุณ เขายิ่งอยากบอก อยากสารภาพรักกับคุณ Wheel of Fortune ในวันที่คุณเงียบไป เขาคิดเรื่องการกลับมาหาคุณอยู่ตลอดเวลา เขาเชื่อว่าคุณคือคนของโชคชะตา โชคชะตาส่งคุณเข้ามาในชีวิตของเขา เขาไม่สามารถที่จะตัดขาดคุณได้ ไม่สามารถที่จะลบคุณ ลืมคุณออกจากความรู้สึกนึกคิดได้ เขายิ่งมั่นใจว่าพลังงานเช่นนี้แหละ เป็นเนื้อคู่ของเขา เป็นคนของโชคชะตา เขาจะต้องวางแผนการที่จะวนกลับมาเข้าหาคุณ Ten of Cups ในวันที่คุณเงียบไป อาการของเขารักคุณหมดหัวใจ เป็นความรักที่ไม่สามารถจะเผื่อเหลือให้ใครได้อีก สิบคะแนนเต็มคุณก็ได้ สิบคะแนนเต็ม หนึ่งเดียวในหัวใจของเขาคือคุณ เขาอยากแต่งงาน สร้างครอบครัว อยากทำความรักความสัมพันธ์นี้ ให้มีความสุข ให้มีความสำเร็จได้ Five of Wands ในวันที่คุณเงียบไป สมองกับหัวใจเขาตีกันหนักมาก ใจหนึ่งก็อยากรอคอยไปก่อน ใจหนึ่งก็รู้สึกว่า ถ้าหากช้าไป ถ้าหากเงียบไปนาน อาจจะต้องสูญเสียคุณ โอ้ คนคนนี้เสียงในหัวเขาตีกัน เขาไม่สามารถจะหยุดนิ่งเฉย หรือสุขสงบจิตใจได้เลย ตั้งแต่วันที่คุณเงียบไป หรือเป็นพลังงานที่คุณกับเขามีประเด็นปัญหาทะเลาะกันขัดแย้งกัน ในวันที่คุณเงียบไป เขายิ่งกลับจดจำภาพเหตุการณ์ที่คุณขัดแย้งกันในวันนั้นได้ เมื่อเขามองย้อนกลับไป เขามองเห็นความผิด การกระทำที่ไม่น่ารักของตัวเอง ยิ่งทำให้เขารู้สึกผิดและเจ็บปวด ยิ่งทำให้เขาอยากจะกลับเข้ามาชดเชยชดใช้ กลับเข้ามาเยียวยาหัวใจคุณ จากความเจ็บปวดที่เขาเคยกระทำกับคุณ The Emperor พลังงานคนนี้เป็นคนต่างชาติ หรือเป็นคนไทยที่มีพลังงานความเป็นผู้นำ มีชีวิตที่ดีประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน เขาคิดถึงคุณตลอดเวลา แม้งานจะยุ่งแค่ไหน มีสิ่งต่างๆมากมายในชีวิตที่ต้องทำ แต่เขาก็ไม่สามารถที่จะสลัดคุณออกจากความรู้สึกนึกคิดได้ จนเขาจะต้องยอมพ่ายแพ้ ยอมรับหัวใจตัวเองสักที ว่าเขาขาดคุณไม่ได้ คุณอยู่กับเขาทุกที่ เขาคิดถึงคุณตลอดเวลา คนที่มีอีโก้มากคนนี้ เขาจะยอมที่จะลดอีโก้ เขาจะไม่ยอมสูญเสียคุณ เขาจะกลับเข้ามาพัฒนาความสัมพันธ์อย่างชัดเจน จะกอดคุณเอาไว้อย่างแน่นหนา ไม่ยอมปล่อยให้คุณเงียบหายห่างเหินห่างไกลอีกแล้ว มีพลังงานความเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายในคลิปนี้ด้วย The Lovers ในวันที่คุณเงียบไป คนคนนี้อยากที่จะเข้ามาและเป็นคู่รักกับคุณ อยากมีสถานะแล้ว ไม่อยากนิ่งเฉยเย็นชา ไม่อยากเป็นคนที่ได้แค่เป็นคนคุยอีกแล้ว เขารักคุณมากๆ รักจนไม่สามารถที่จะยอมปล่อยให้คุณอยู่ในความนิ่งเงียบต่อไปได้ เขาจะกลับเข้ามาหาคุณ พัฒนาความสัมพันธ์ให้สถานะการเป็นคู่รักคู่แฟนกับคุณ Two of Swords ในวันที่คุณเงียบไป สุดท้ายคนคนนี้จะไม่สับสนลังเลใจ จริงๆไพ่สองดาบเนี่ย ความหมายของไพ่นี้คือสับสนลังเลใจ แต่ดาบของสำรับเนี้ยวางเอาไว้แน่นิ่ง ไม่มีคนอยู่ในไพ่เลย คือเขาเนี่ยไม่สับสนแล้ว วางดาบลงแล้ว คือมั่นใจตัดสินใจแล้ว จะต้องกลับเข้ามาทำทุกอย่างให้คุณอยู่ในชีวิตของเขา แม้สถานการณ์ในตอนแรกจะสับสนลังเลใจอยู่บ้าง แต่สุดท้ายความรัก จะทำให้เขาได้คำตอบ ว่าเขาควรเชื่อมั่นในความรู้สึกของตัวเขาเอง ว่าเขาควรแน่ใจ ในการตัดสินใจกลับมาหาคุณ Queen of Wands ในวันที่คุณเงียบไป เขาเนี่ยน้อยใจ เขารู้สึกว่าคุณสนใจแต่ตัวเอง โฟกัสแต่เรื่องงาน โฟกัสแต่ความสุขสวยและรวยมากของตัวเอง เขามองคุณดีมากเลยคนนี้ ยิ่งทำให้เขารู้สึกเจ็บปวด รู้สึกว่าคุณเนี่ยจะทิ้งเขาละ คุณอยู่ได้ดีมากๆ ในวันที่ไม่มีเขา การเงียบหายไปเนี่ย เหมือนคุณไม่มีอาการ ไม่ได้คิดถึงเขา ไม่ได้รู้สึกอะไร คุณมีความสุขกับการใช้ชีวิต คุณมีความสุขกับการทำงาน คุณสวยขึ้นหล่อขึ้นดูดีขึ้น ในวันที่คุณเงียบไป เขาคิดมาก คิดต่างๆนานา กลัวจะสูญเสียคุณ กลัวจะมีใครมาแย่งคุณไปจากเขา Judgment คนคนนี้จะกลับมาให้ความยุติธรรมกับคุณในทุกสิ่งทุกอย่าง ในวันที่คุณเงียบไป เขาตระหนักรู้แล้ว ว่าตัวเขาเองนั่นแหละ เป็นตัวต้นเรื่อง ทำให้คุณไม่อยากอยู่ในความสัมพันธ์ ทำให้คุณเหน็ดเหนื่อยและเบื่อหน่าย คุณจึงนิ่งเงียบไปเช่นนี้ เขา จะกลับมาคืนความยุติธรรมให้คุณในทุกสิ่งทุกอย่าง และสถานการณ์ที่คุณเงียบไป สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลเล่นงานเขาอย่างหนัก ทำให้เขาเครียด กระวนกระวายคิดมากเรื่องคุณตลอดเวลา บางคนเนี่ยเขาไม่สามารถจะอยู่คนเดียวได้ กลายเป็นว่าต้องไปหาเพื่อนบ่อยๆ ต้องมีคนอยู่ด้วย ยิ่งคุณไม่อยู่ในชีวิต เขาอยู่ในความเงียบไม่ได้ คิดมากหลอกหลอน วกวน เกี่ยวกับเรื่องของคุณตลอด และเข้าหาเพื่อนเนี่ย ก็เข้าไปเล่าความรู้สึกว่าเป็นมากเป็นหมาย เพราะคนคนนี้เขาไม่ได้ใส่เสื้อผ้า นั่นก็หมายความว่าเขาเล่าหมดเปลือกเลย ว่าเขาคิดถึงคุณมาก ไม่ไหวแล้ว จะง้อยังไงดี มีการปรึกษาเพื่อนและวางแผนการ ในการที่จะกลับมาหาคุณ ต่อไปแม่หมอเปิดไพ่ Oracle เสริมให้นะคะ Divine Intervention การแทรกแซงอันศักดิ์สิทธิ์ เหตุการณ์ในวันที่คุณเงียบไป อาการเขาเนี่ยหนักหน่วงมาก เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนเนี่ย จัดการเขา ทำให้เขาคิดถึงคุณ คิดถึงคุณ ไม่สามารถปล่อยวางคุณจากความคิดและความรู้สึกได้ เบื้องบนกำลังสั่งสอนเขา จนกว่าเขาจะยอมอ่อนข้อ ยอมลดอีโก้ ทบทวนทุกอย่างจนตระหนักว่าตัวเขาเองเป็นคนผิด ในเหตุการณ์ใดๆก็ตามที่เคยทำร้ายจิตใจคุณ จนคุณเลือกที่จะเงียบไป Spiritual Path เส้นทางจิตวิญญาณ คลิปนี้เป็นพลังงานคู่แท้ทางจิตวิญญาณ หรือที่เรียกว่าคู่ทวินเฟรม อย่างชัดเจนมาก การที่คุณเงียบไปนี่แหละ เป็นกระบวนการหนึ่ง ที่จะช่วยเขาให้เขามีการเรียนรู้และเติบโตทางจิตวิญญาณ ถ้าหากเขาไม่ทุกข์ เขาก็จะไม่มาตระหนัก ถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น ถึงการกระทำของตัวเขาเอง เส้นทางทางจิตวิญญาณนี้จะผลักดัน ให้เขามองเห็นความจริงในหัวใจ ให้เขายอมรับและยอมจำนน เขาจึงจะสามารถเติบโตทางจิตวิญญาณและตื่นรู้ได้ Revealing your true self เปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของคุณ ในสถานการณ์ที่คุณนิ่งเงียบไป ให้คุณเป็นตัวเอง แสดงความสุข แสดงความสนุกสนาน แสดงการเป็นคุณผ่านรูปแบบการใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ ทำให้เขารู้ว่าคุณไม่ได้สะทกสะท้านสะเทือนอะไร ในการที่ไม่มีเขากลับยิ่งทำให้คุณสบายใจ กลับทำให้คุณเบาสบายและมีความสุข พลังงานเช่นนี้ จะยิ่งทำให้เขา ตระหนักและคิดได้และกลับมาแก้ไขเร็วขึ้น เมื่อคุณเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของคุณ เขาจะรู้จักคุณ ว่าจิตวิญญาณคุณจิตใจคุณแข็งแกร่งมากมายแค่ไหน สถานการณ์จะต้องเปลี่ยนแปลงไป เขาจะต้องยอมรับและว่าเขามองคุณผิด คาดเดาคุณผิดมาตลอด คุณแข็งแกร่งมากกว่าที่เขาคิด ทำให้เขายิ่งอยากติดตามเรียนรู้ชีวิตคุณ อยากที่จะศึกษาเรียนรู้คุณอย่างลึกซึ้ง Forgiveness heals การให้อภัยจะเยียวยา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทวดานางฟ้าอยากให้คุณให้อภัยเขา ไม่ว่าเขาจะเคยทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจมากมายเพียงใดก็ตาม เพราะการให้อภัยเขาเป็นการเยียวยาหัวใจของคุณเอง คุณไม่ได้ทำเพื่อเขา แต่คุณกำลังทำเพื่อตัวเอง เมื่อให้อภัยเขา คุณก็ปล่อยวางความทุกข์ทรมานได้ คุณก็สามารถที่จะมีความสุขได้ มีพลังงานที่ดีได้ เพียงแค่คุณให้อภัยเขา Life Lesson บทเรียนชีวิต การที่คุณเงียบไปเนี่ย คุณได้ไปสร้างบทเรียนชีวิตครั้งยิ่งใหญ่ให้กับเขา ไม่เคยมีใครทำกับเขาเช่นนี้ ไม่เคยมีใคร ที่จะกล้าเงียบหายออกไปจากชีวิตเขาเช่นนี้ คุณเข้าไปทำให้เขาเปลี่ยนความคิด ว่าเขาเนี่ยก็ไม่ได้วิเศษวิโสขนาดนั้น ถ้าเขาทำผิด ถึงแม้เขาจะมีอีโก้ ไม่เคยง้อใคร ไม่เคยเข้าหาใคร มีแต่คนเข้าหาเขา คุณได้ทำให้เขามองเห็น ตัวตนที่แท้จริงของเขามากขึ้น เขาได้รู้จักตัวเองชัดเจนมากขึ้น จากการกระทำของคุณ จากการที่คุณตัดสินใจเงียบไปในครั้งนี้ นี่เป็นบทเรียนชีวิตครั้งยิ่งใหญ่ ที่เขาไปสอนเขาให้เขามีจิตวิญญาณที่เติบโตขึ้น Self confidence through God's confidence มั่นใจในตนเองผ่านความเชื่อมั่นในพระเจ้า คุณมีเซนส์มีสัมผัส มีลางสังหรณ์ที่แม่นยำ เป็นลูกรักจักรวาล จักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทำงานร่วมกันผ่านคุณเสมอ คุณสามารถเชื่อเซนส์สัมผัส เชื่อความรู้สึกนึกคิดที่เกิดขึ้นได้ เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลจะคอยเป็นแสงสว่างนำทางบอกคุณ การเงียบไปของคุณ คุณทำถูกต้องละ แล้วสิ่งที่คุณควรจะทำในความเงียบนี้ ทำตัวเองให้มีความสุขมากๆ มาโฟกัสที่ชีวิตของตัวเอง สิ่งนี้ยิ่งจะเป็นผลดี ยิ่งทำให้เขามีการตระหนัก มีการเติบโตทางจิตวิญญาณ และกลับมาแก้ไขสถานการณ์ความสัมพันธ์นี้ Multifaceted หลายแง่มุม การที่คุณเงียบไปจากชีวิตเขา คนคนนี้ได้มองเห็นรูปแบบความสัมพันธ์นี้ในหลายแง่มุมมากๆ แต่เป็นแง่มุมที่ดี ซึ่งเป็นการสะท้อนให้เขาได้รู้จักตัวเอง แบบที่เขาไม่เคยมองเห็น ว่าในตัวของเขามีข้อเสียมากมาย มีหลายแง่มุมที่เขาเคยมองข้าม ไม่เคยรู้จักตัวเองดีเลย การเงียบไปของคุณ เหมือนเข้าไปสอนเขา ให้เขาเห็นตัวเองในทุกมุมทุกด้าน และอยากปรับเปลี่ยนข้อเสียที่เขามี อยากกลับมาเป็นคนที่ดี เป็นพลังงานที่ดีในชีวิตของคุณ Easy does it ง่าย ทำมัน สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกคุณว่า การที่คุณเงียบไปจากเขาเนี่ย ไม่ใช่เรื่องยากนะ มันง่ายมาก ทำมันต่อไป อย่าได้สับสนกังวลใจ อย่าได้เฝ้ารอคอย โฟกัสทุกอย่างที่ตัวเอง ทำพลังงานของตัวเองให้ดี สิ่งนี้เป็นเรื่องง่ายมาก แค่กลับมารักตัวเอง แล้วเรื่องราวทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดี แม่หมอขอจบคำทำนาย Random for You แต่เพียงเท่านี้ ขอให้คุณมีแต่ความสุข ประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ปรารถนา การเงินการงานความรัก แม่หมอขอกำลังใจ ด้วยการกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดแชร์ และจะกราบขอบพระคุณมาก หากเพื่อนๆจะดูโฆษณาโดยการไม่กดสคิปข้าม ก็คิดซะว่าเป็นค่าครูของแม่หมอละกันนะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ